แล้ววันนี้อีเอก็ยังมาแขวะเมื่อวันก่อนแขวะคุณทักษิณว่าบอกว่าทำกับข้าว บอกคนหนีคดีทำกับข้าวสบายใจเฉิบเขาไปทำบนหัวพ่อมึงเหรอฮะ ปารีณาวันนี้ดิฉันบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าคุณมีเวลาคุณต้องไปหาหมอ แล้ววันนี้นะคะก็ไปโพสต์แขวะนะคุณยิ่งลักษณ์อีก ไปเอาภาพคุณยิ่งลักษณ์ที่ถือกระเป๋าใบละเป็นล้านนะคะบอกว่าถ้ามีเวลาก็ช่วยเอาเงินที่โกงจำนำข้าวหรือโกงประเทศเนี่ย กลับมาช่วยประชาชนด้วย ทีนี้ดิฉันบอกว่าปากดี นะคะ ถามว่าปารีณาบริสุทธิ์นักเหรอคะ การบุกรุกที่ดินซึ่งควรจะเป็นที่ทำกินของชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านแถวบ้านมึงด้วยที่เขาเลือกมึงมาเป็นสสเนี่ย นะปารีณาเคยคิดบ้างไหม ว่าที่มึงโกงมานะที่มึงไปเอาที่แล้วก็มาทำกินเนี่ยก็คือการโกงนะ ที่ดินที่ควรจะเป็นของชาวบ้านมึงก็ยังโกงมาได้หน้าด้านทั้งที่เขาเป็นคนเลือกมึงให้เข้าไปนั่งในสภา ถามว่าตั้งแต่ทำมาหากินมาตั้งแต่เอาที่ดินพวกนี้ทำมาหากินมาเป็นเงินเท่าไหร่ หลังจากที่มีการยึดคืนจะดำเนินคดีดิฉันบอกว่าต้องเอาคืนด้วยนะคะ ต้องเรียกคืนริบคืนทุกบาททุกสตางค์เพราะมึงไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปทำกินบนที่ มันงอกเงยขึ้นมาต้องยึดทรัพย์ค่ะ ดิฉันบอกเลย ดิฉันอยากเห็นค่ะ มึงต้องเชือดปารีณาให้ไก่ดูค่ะวันนี้ไม่ใช่เชือดไก่ให้ใครดู ต้องเชือดให้ดู และสุดท้ายหลังจากที่พวกเรานะฮะอาจจะมาโฟกัสนู่นนี่นั่น คดีนี้ในที่สุดปารีณาอาจจะไม่ผิดก็ได้เพราะที่ผ่านมาไม่เคยทำหาอะไรผิดเลย คดีที่เกี่ยวกับการซื้อเสียงหรือคดีหาอะไรต่ออะไรหลุดหมด นะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเรามีนักการเมืองแบบนี้แม้เราจะไม่ได้เลือกมา แต่คนที่เป็นต้นสังกัดล่ะ หัวหน้าพรรคการเมืองที่ปารีณาสังกัดอยู่ล่ะ ทำไมไม่รู้จักสั่งสอนกันบ้าง ดิฉันก็ไม่เข้าใจนะคะว่าเขาอยู่ที่บ้านเนี่ยมีคนสอนไหม แต่เวลาที่เขาเข้าสู่สภา นะหรือเข้าไปสังกัดพรรคการเมืองมีหัวหน้าพรรคไหมถ้ามีก็ควรจะดูแลหน่อย ถามว่าทำไมดิฉันถึงพูดอย่างนี้เพราะดิฉันก็เป็นหนึ่งในคนที่เสียภาษีแล้วไปเป็นเงินเดือนให้พวกมึง ดังนั้นวิพากษ์วิจารณ์ นะคะคุณไม่ใช่มาออกมาชี้หน้าว่าประชาชนนู่นนี่นั่นไม่ใช่หน้าที่ของคุณเลยไม่ว่าจะเป็นธนกรไม่ว่าจะเป็นปารีณานะคะสุดท้าย ศิระกับ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็ล่อกันเอง ดิฉันบอกว่าในยามอย่างนี้ พวกคุณซึ่งควรจะมีหน้าที่ดูแลประชาชนคุณก็มาทะเลาะกัน และประชาชนจะไปหวังอะไรฮะ นะเราไปหวังหวยคุณก็เลื่อนไป นะเสร็จแล้วเราก็หวังจะมาชิงโชค 5,000 ก็เสือกไม่เข้าเกณฑ์อีก แล้วกว่าจะรอเข้าเกณฑ์ก็ต้องไปอุทธรณ์อีกสมมติว่าถ้าอุทธรณ์แล้วยังไม่สำเร็จกูต้องฎีกาไหมคะ ก็ถามมันแค่นี้แหละค่ะแล้วเมื่อไหร่จะได้กิน สุดท้ายเงินที่กู้มานะคะไอ้พวกที่ตกตกหล่นหล่นอยู่ที่จะทำอย่างไร ถามว่าดิฉันอยากได้ไหมอยากได้ค่ะ นะคะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการเสียสละหรือการอะไรเลยนะคะต้องอยากได้ เพราะ มันเป็นหายากและเป็นเงินที่เราควรจะได้เราไม่ได้ไปฉกชิงวิ่งราวใครมาคุณมีหน้าที่จ่ายก็จ่าย เพราะมาตรการที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดไม่ใช่ประชาชนไปสั่งให้คุณทำคุณเป็นคนประกาศเองประกาศสเปะสปะบ้าๆบอๆจนกระทั่งมันเป็นแบบนี้ นะ อ่ะเพื่อนๆครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะคะดิฉันบอกว่าที่ ต้องพูดเพราะว่าได้เห็น การปฏิบัติต่อประชาชนของกระทรวงการคลังซึ่งดิฉันบอกว่าโมเดลนี้ ไม่ใช่ โมเดลเดียวแน่ เพราะความคับแค้นของประชาชนนั้นนะคะมันระเบิดออกมาเมื่อไหร่ วันนี้ประชาชนไม่กี่คนเองนะคะที่ดิฉันเห็น น่าจะหลักร้อยเองมั้ง แต่ถ้าคุณทำให้เขาคับข้องจนกระทั่งเป็นหลักพันหลักหมื่นล่ะ คุณห้ามเขาอยู่ไหมคะ แล้วคุณจะมาเอากฎหมายแล้วก็ไปออกข่าวว่าคนพวกนี้ไม่รู้จะกลัว เป็นตัวแพร่เชื้อบอกให้อยู่กับบ้านก็ไม่อยู่ สุดท้ายจะออกมาในรูปนี้คุณจะโยนความผิดให้ประชาชน ทั้งที่จริงๆแล้วนะถ้าคุณไปช่วยเหลือเขาหรือดูแลเขาเขาก็ไม่ต้องออกมานะคอยฟังข่าวกันเถอะค่ะ ดิฉันเชื่อว่ามันจะมีอีก นะตราบใดที่ประชาชนยังไม่รับความเป็นธรรม ไม่มีใครอยากจะออกมาแล้วค่ะทุกคนไม่มีใครว่างพอที่จะออกมาร้องแรกแหกกระเชอเป็นข่าวกันขนาดนั้น แต่มาถึงเวลานี้ เขาบริจาคให้กับประเทศอื่นอยู่อีกไหมคะ นะคะแทนที่จะดูแลประชาชนของตัวเอง เพื่อนๆคะวันนี้ฉันก็ คงจะจบไลฟ์สดนี้แค่นี้นะคะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ